EQQUALBERRY Blowsy Day Collagen Pore Tight Up Hydrogel Mask นะคะ ผิวหมอง รูขุมขนกว้าง แต่งหน้าไม่ติดใช่ไหม แนะนำเลย EQQUALBERRY Collagen Pore Tight Up Hydrogel Mask แผ่นนี้เลยค่ะ มาร์คไฮโดรเจลแผ่นบางแนบสนิทที่เปลี่ยนเป็นใสเมื่อสารบำรุงเข้าสู่ผิวจนหมดนะคะ เนี่ย before after จะเป็นอย่างนี้นะคะ กระชับรูขุมขนในครั้งแรกที่ใช้นะคะ ผิวยืดหยุ่น อิ่มฟู โกลฉ่ำแบบสาวเกาหลี PDRN 10,000 ppm บวกเพปไทด์ 13 ชนิด บวกคอลลาเจนโมเลกุลเล็ก 200 DA สารบำรุงระดับคลินิกที่ซึมลึก ฟื้นฟูผิวอย่างเข้มข้นใน 1 แผ่นนะคะ ไม่ต้องรอผลนาน แค่ใช้ตอนก่อนนอน ตื่นมาผิวก็เนียนกระชับแต่งหน้าติดขึ้นแบบรู้สึกได้ แผ่นมาร์กใสขึ้น เท่ากับสารบำรุงลงผิวเต็ม 100% แนะนำมาก ใครที่มีปัญหารูขุมขนหรือผิวโทรม รีบซื้อมาลองด่วนเลยนะคะ อันนี้ของส่งจากต่างประเทศนะคะ ส่งจากเกาหลีของแท้แน่นอนค่ะ